พระเยซูตรัสว่า ประเทศของคุณกำลังเข้าสู่น่านน้ำที่มีปัญหา และที่นั่นคือนักรบและเจ้าสาว สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคล ให้เสียงโดยพรพิมล น้ำที่มีปัญหา ประเทศของคุณกำลังเข้าสู่น่านน้ำที่มีปัญหาอย่างที่เราพูดกัน มีการเตรียมการอยู่แล้วสำหรับการดำเนินการที่จะเกิดขึ้น หลังจากการจู่โจมบนที่ดินของคุณ มีการนัดหมายแล้ว ผู้เข้ารับการฝึกอบรมกำลังรออยู่ในปีกเพื่อรับการเรียกและสิ่งที่อยู่ข้างหน้าจะเป็นงานที่จัดเตรียมไว้อย่างดี เพื่อนำพาประเทศนี้คุกเข่าลง หลายคนที่ไม่ต้องการฟังข่าวร้ายใดๆ จะต้องถูกจับตามองและเพิกเฉยโดยสิ้นเชิง หลายคนไม่รู้ว่าผู้นำทุจริตแค่ไหน มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพวกเขาคิดว่าคนที่ตำหนิเหตุการณ์น้ำท่วมในนิวยอร์กซิตี้ เก้าทับสิบเอ็ด ตึกแฝด ต่อรัฐบาลของคุณเอง คือพวกขี้โกงและคนร้ายสมรู้ร่วมคิด พวกเขาจะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่สับสนและตาบอดมากที่สุด เพราะชีวิตของพวกเขาวนเวียนอยู่กับความสะดวกสบายและการรักษาสภาพที่เป็นอยู่ พวกเขาจะไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับพวกเขาเลยสักล้านปี ในขณะที่ความสนใจของพวกเขากลับมองข้ามสิ่งที่กำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ จะเกิดความสับสนและความตื่นตระหนกครั้งใหญ่เมื่อระเบิดตกลง การหายตัวไปของสมาชิกในครอบครัวจำนวนมากจะทำให้บางคนหัวใจวายและฆ่าตัวตาย อย่างไรก็ตาม จะมีคนที่เหลืออยู่ที่จะออกจากรั้วและลุกขึ้นเพื่อปกป้องสิทธิของพวกเขาในที่สุด สายเกินไป สิทธิของพวกเขาถูกพรากไปแล้ว สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือการรักษาอนาคตของพวกเขาในสวรรค์ ความรอด การกลับใจ และการพึ่งพาเราโดยสิ้นเชิง บรรดาผู้ที่จับอาวุธด้วยใจที่จะทำมันด้วยตัวเองโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากฉันก็จะล้มเหลว เฉพาะชายและหญิงเหล่านั้นที่รู้มาโดยตลอดและเป็นของฉันเท่านั้นที่ถูกเรียกโดยฉัน เพื่อปกป้องสิ่งที่ถูกต้องในประเทศนี้ มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จในทุกอุปสรรค ดังนั้น หากคุณคิดจะไปคนเดียว คุณคิดผิดอย่างน่าเศร้า เข้ามาอยู่ภายใต้อำนาจและทำงานร่วมกับผู้ที่เตรียมพร้อม พระเจ้า ถ้าผู้ที่ได้รับเลือกให้ปกป้องประเทศนี้ พระองค์บอกว่าเป็นของพระองค์ ทำไมพวกเขาถึงไม่ปิติยินดี นั่นเป็นคำถามที่ดีมาก คุณเข้าใจลักษณะของเจ้าสาวของฉันหรือไม่ ฉันคิดว่าฉันเข้าใจ เธอเป็นเช่นสงครามหรือ ไม่เลย เธอเหมือนกับนักบวชในภาพยนตร์เรื่อง The Mission ที่เดินตรงเข้าไปหาทหารรับจ้าง ที่ยิงออกไปและสังหารทุกคนที่ขวางหน้าและถูกฟันลงไป ถูกต้องแล้ว นั่นคือเจ้าสาวของฉันที่มาพบฉัน และนั่นคือลักษณะของเจ้าสาวของฉัน เธอเป็นคนรักไม่ใช่นักรบ สงคราม เดียวที่เธอทำคือบาปของเธอเอง แต่ในข้อความก่อนหน้านี้ คุณได้พูดถึงผู้ที่ได้รับเลือกให้ต่อสู้ ที่รักของฉัน นั่นคือลักษณะของจิตวิญญาณ หากดวงวิญญาณนั้นเป็นนักสู้เพื่อมาเป็นคู่รัก เขาหรือเธอก็คงจะถูกปิติยินดีเช่นกัน แต่วิญญาณบางดวงมีสัญชาตญาณนักรบที่แข็งแกร่งมาก และพวกเขาก็มีส่วนในการเล่น และมีบทบาทในอาณาจักรของฉันด้วย ในที่สุดพวกเขาจะเข้าใจเส้นทางแห่งความรัก เหล่านางฟ้าของฉันเข้าใจดีถึงวิถีแห่งความรัก แต่พวกเขาได้ลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องเกียรติและอาณาจักรของฉัน เมื่อมีความจำเป็น และเมื่อสิ่งนี้จบลง และฉันตั้งใจว่าทุกอย่างจะจบลง พวกเขาจะยุติการต่อสู้ เพราะจะไม่มีอีกต่อไป อะไรก็ตามที่จะปกป้อง แต่เวลานั้นยังอีกยาวไกล พระเจ้า ฉันไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง ทำไมคุณไม่ทำทั้งหมดนี้หลังจากรอบการทำลายล้างครั้งล่าสุดกับแอตแลนติก สำหรับเธอที่รักของฉัน ข้อมูลนี้ไม่จำเป็นในขณะนี้ แต่ในสวรรค์ทุกอย่างจะเข้าใจได้ชัดเจน โอเคไหม พระองค์ท่านช่างใจดีเหลือเกินที่ถามฉันว่ามันโอเคไหม เธอก็เป็นสาวน้อยของฉันด้วย และฉันไม่อยากท้อแท้กับคำถามของคุณ ไม่ว่าในทางใดก็ตาม เมื่อคุณโตขึ้น กลับไปสู่แผนอีกครั้ง แผนเหรอ ใช่แล้ว แผนการอันชั่วร้ายของคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม และความเห็นแก่ตัว มโนธรรมของพวกเขาถูกปิดลง และถูกกินด้วยความเสื่อมทรามและความโลภไปจนหมด สิ่งที่พวกเขากลัวก็จะมาถึงพวกเขา พวกเขาจะไม่มีทางหนีจากไฟที่ยังมาไม่ถึงได้ในความไม่รู้และการพึ่งพาตนเองได้ พวกเขาเชื่อว่าสถานการณ์จะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ พวกเขาไม่มีแนวคิดว่าพวกเขาอยู่ห่างไกลจากความจริงเพียงใด พวกเขาไม่รู้ว่าอะไรกำลังรอพวกเขาอยู่ เมื่อแผนแล้วแผนเล่ากลับตาลปัตร และนำผลอันเลวร้ายของความโลภและบาปอันเลวร้ายที่มีต่อมนุษยชาติ มาสู่สิ่งที่ฉันสร้างขึ้น ตามรูปลักษณ์ของเราเอง วันนั้นคงเศร้า ส่วนใหญ่ที่รักของฉัน ฉันอยากจะเตือนผู้ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังว่า ให้ลงมือทำด้วยตนเอง การจับอาวุธและโจมตีด้วยตัวเองจะส่งผลร้ายแรงต่อพวกเขา และครอบครัวของพวกเขา แต่ตอนนี้ฉันอยากจะบอกว่านี่จะเป็นช่วงเวลาของการรวมตัวกัน อธิษฐานร่วมกัน และให้กำลังใจกันเมื่อเผชิญกับทุกสิ่งที่จะมาถึง ถึงเวลาของการรวมตัวกันด้วยความหวัง ความรัก และความปลอดภัย แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีผู้ทรยศ วิญญาณเท่านั้นที่จะรู้จักกันโดยพระวิญญาณ เนื้อหนังโกหกและหลอกลวง แต่พระวิญญาณเป็นพยานถึงความจริง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพวกเขาในการอธิษฐานและมีความสัมพันธ์กับฉัน อย่าทำอะไรโดยไม่ปรึกษาเราก่อน อย่ายอมรับใครโดยไม่ปรึกษาเราก่อน เพราะเราจะเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของมนุษย์ แผนการชั่วร้ายของพวกเขา ดังนั้นเพื่อสรุปข้อความนี้ ให้รวมกลุ่มกันและให้การอธิษฐานอยู่ในตำแหน่งสำคัญที่สุด เพราะหากไม่มีการอธิษฐาน คุณจะต้องคลำหาในความมืด อย่าพึ่งพาสติปัญญาของมนุษย์ จงพึ่งพาเรา แล้ววิญญาณของเราจะสั่งสอนคุณ ไม่ใช่ลมแรง แต่เป็นเสียงแผ่วเบาที่คอยชี้นำคุณ ไปในทิศทางที่ถูกต้อง จำไว้ว่า หากคุณสูญเสียร่างกายไปนั้นไม่สำคัญ นั่นเป็นเพียงเหตุการณ์ชั่วคราวที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่เท่านั้น แต่จิตวิญญาณของคุณเป็นตัวกำหนดความเป็นนิรันดร์ของคุณ ไม่ว่าคุณจะได้พบลูกๆหรือพ่อแม่อีกครั้ง สัตว์ของคุณหรือผู้บริสุทธิ์ก็ตาม ไม่ว่าคุณจะถูกทรมานในไฟแห่งความทรมานที่เราสร้างขึ้น ไม่ใช่เพื่อคุณ แต่สำหรับเหล่าทูตสวรรค์ที่กบฏ หรือไม่ว่าคุณจะตั้งถิ่นฐานในดินแดนแห่งคำสัญญาและความสุขตลอดไปชั่วนิรันดร์ อย่าเข้าใจผิด สิ่งที่คุณมีชีวิตอยู่เพื่อโลกนี้ ไม่มีอะไรเทียบได้กับสิ่งที่คุณจะอยู่เพื่อชั่วนิรันดร์ ไม่มีสิ่งใดคุ้มค่ากับการสูญเสียจิตวิญญาณของคุณไปสู่การสาปแช่งชั่วนิรันดร์